นะ
เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่กับรายการโฟร์เกมเมอร์นะวันนี้ก็อยู่กับรายการที่กูจะไม่มีคลิปจะลงแล้วนะตอนนี้ก็อยู่กับคุณสวรรค์ซีเกมเมอร์ อยู่กับขนมปังฟาร์มเฮาส์พร้อมนม <laughs> พาเลทนะ <laughs> นี่
ทำไมใช่ ไม่จ่ายครับ
เขาไม่ได้จ่ายอ่ะ
พารวยพารวยไม่พาเลย
นี่ขนมปังต้องเข้าแล้วขนมปังต้องเข้าแล้ววันนี้เป็นวันที่สบายอีกวันนะฝนแม่งตกทั้งวันเลยวันนี้แม่งเย็นยิบหายอ่ะ
เออ
พวกผมเลยสองคนเลยมันนั่งกินลมชมวิวนะ
เออ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ว่า
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวมาครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่กันที่บ้านคุณสวรรค์ซีนะครับ ไม่มีอะไรทำครับบีบนมนะครับเรามาดูวิธีการบีบนมของคุณสวรรค์ซีเกมเมอร์เลยนะครับ อือหือ คือบอกเลยครับ เบาหวานแดกครับจังหวะนี้ครับ <laughs> พี่เห็นว่าบีบนม บีบว่าเยอะ แต่พี่กำลังกดอัดเลยพี่ไม่ได้เอะใจถาม โอเคนะทุกคน อร่อย กล้องโฟกัสโคตรดี น่ะแบบดูบรรยากาศ ฟ้าครึ้มบอกเลยเหรอฟ้าครึ้ม
นี่ก็เป็นเพราะว่าทำไมเราไม่อัดไมค์ครับ
นี่แหละทำไมเราถึงไม่อาบนะครับวันนี้เราสองคนก็มานั่งกุ้มดูฝนตกนะก็ไม่รู้จะทำหาอะไรกันนะ
รอฝนตกครับ คุณผู้ชม
เฮ้ยก็ไม่ชัดก็ไม่ชัด ชัดแล้ว อร่อยนะคุณ กินฟาร์มเฮาส์ตากฝนไปด้วย เยี่ยมต้นไม้ เยี่ยมสวยสวย เนี่ยใครเห็นบ้านคุณบอลเป็นไง ไปครับ
เขาไม่ได้จ่ายนะ
ครับผม
ไม่จ่าย
ต้องเข้าแล้วเหรอครับ
อันนี้ก็ไม่ได้จ่ายเหมือนกัน
วันนี้ที่มาลงคลิปนะ เนี่ยแหละชีวิตก็อัดตัวอย่างเงี้ยนะทุกคน
มีเสียงฝน
เนี่ยเหลือฝนฟ้าก็ครึ้มแมงโต๊ะทั้งวันเลยวันนี้เลย มานั่งกันได้ชั่วโมงนึงแล้วมั้งเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงหรอกครึ่งชั่วโมงแล้วก็เพิ่งออกไปซื้อฟาร์มเฮาส์มากันนะเลยก็นั่งกินกันอร่อยเลยนี่
เราไปให้ผู้มีพระคุณของพวกเราก่อนครับ เราไปให้ผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อน
ใช่ครับ
เพราะคนนั้นคือคนที่อยู่เบื้องหลัง ถึงจะไม่ใช่เบื้องหลังก็ตาม
ครับเอาไว้ก่อนครับ <laughs> จะมา
เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรทำมือบอลครับการจบนะครับ
ครับไปครับเราจะเอาไปให้ผู้มีพระคุณ เอากิน อ่ะ เอาเล่นมาแล้วนะเอากินแล้วนั่นน่ะ อ้าว ต้องยอมรับครับ นั่นแหละเดี๋ยวเรากินนี้ก็ได้ครับ
ที่เข่าเหรอ <laughs> ไม่นะ มันนั่งอยู่กับสถานที่เดิมเหมือนเดิมโอเคทุกคนไว้แค่นี้แหละคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอัดเฉยๆไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรมากครับ
ไม่มีอะไรมากครับ
ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ลืมกดซับสไครบ์ ให้ทางเราด้วยนะครับ
เพื่อวันหลังของเราจะไม่ใช่การอัดไมค์ครับนะอัดก็แบบเป็นการอัดแบบนี้แหละมาอัดเป็นคอนเทนต์อะไรสักอย่างที่มันต้องทำแบบนี้นะ เราอาจจะไม่ต้องไปนั่งกันอยู่ในเกมอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตโอเคเราคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย นะอัดจบเลยลงเลยตอนเนี้ย